ครับพี่น้อง FC มื้อนี้นะครับเซียนนาดีสิพาพี่พาน้องเฮานะครับ มาตามโค้งสุดท้ายนะครับ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับ กับพ่อแต้มนะครับเด้อครับพามาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายนำพ่อแต้มนะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับก็บ่ได้ตามนะครับเพิ่งจะมาตามเพราะว่ามื้อนี้เดินทางมาก็ตั้งใจมาเอาตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับ ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ชุดรัฐบาลไทยของพ่อแต้มนะครับ ครับสวัสดีครับพ่อแต้ม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
เอามาวิเคราะห์เลขกำลังวิเคราะห์เลขวิ่งบ่พ่อแต้ม
เออ กำลังวิเคราะห์เลขแล้วเนี่ย
เอา
มันมีแต่สูตรจริงๆจะเกี่ยวตัวใด
โอ้ท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับเลขวิ่งพ่อแต้มนะครับ รอบนี้พ่อแต้มเด่นตัวใดครับเลขวิ่ง มาแรงนะครับ
มาแรงนี่คือ7ตัวเดียว
7ตัวเดียว
เนี่ย
โอ้มาส้นมันสิซื้อได้บ่ล่ะพ่อแต้มมันคือส้นคักแท้
บัดนี้มันปัญหามันคือมันส้นกันทั้งเลขบนเลขล่างมันส้นกันอยู่เดี๋ยวนี้มันจิเช็ดให้เฮานั่นไหม
เทียบในเฮาจับคู่ยากติ
แม่น
เอาพี่น้อง FC มาเบิ่งเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งแม่นๆของ
อันนี้สูตรเลขบนนั่นเด้อ
อันนี้สูตรบนบ่ครับ
สูตรบนอันนี้สูตรล่าง
เอาพี่น้อง FC เบิ่งให้ดีนะครับ ครับนี่สูตรบน6กับ7บ่พ่อแต้มแม่นบ่
แม่น6กับ7
อันนี้ก็6กับ 7โอ้มันเข้ามาตลอดตัวนี้
แม่น เข้าตลอดนี่ก็เข้าตลอดนี่
ครับนี่ที่มาร์กสีไว้เด้อพี่น้อง FC นี่เข้าตลอดครับเลขวิ่งบ่ควรพลาดอันนี้ล่างบ่พ่อแต้ม
แม่นนี่เลขล่างมันส้นกัน7มันส้นเก้าที่ผมฟันเก้าตัว้เดียวนะ
โอ มา 7กับ8งวดนี้
แม่น
อันนี้ก็ส่วน7อันนี้ก็ส่วน7แต่ว่า6ก็มาดิเนาะ
6ก็มาคือกัน
จับตัวใดใส่ติเอาพ่อแต้มเอาเบิ่ง
นี่เด้ตัวใส่มัน
พี่น้อง FC พ่อแต้มเรากำลังเปิดให้เบิ่งจ้าๆแจ้งๆไปนำกันครับเลขโอ้มา0 มา1มา 0มา2
มันเอาเขาคู่สูตรไหม เนี่ย
โอ้เป็นตะเขาเด้อเลขรอบนี้เป็นตะพี่น้องเฮเด้อรอบนี้
นึกว่าอันนี้ก็0กับ2
ครับ
อันนี้ก็0กับ2
อันนี้ก็เดินดีเนาะเลขวิ่งเนาะเนี่ยพี่น้อง
เดินดีแมน
FC ที่มาร์กสีไว้เด้อเขาตลอดนะครับ
ม้วนผัดจักงวดนี่ 10กว่างวดแล้วดินี่
ครับ 10กว่างวดบ่ทันพลาดจักงวด
แมน
เลขวิ่งเอาพี่น้อง FC ก็จับเบิ่งซอยกันนะครับ มันมี6กับ7สูตรนี้นะครับ อันนี้ก็0กับ2อันนี้ก็2กับ8 8กับ2
มันก็เขาหนึ่ง
เขาเดินดีตัวนี้มาตลอดคือกันเอา
อันนี้มันสูตรบนนะที่อยากเขา
อัน ครับเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งพ่อแต้มที่จับคู่ให้นะครับ เบิ่งเลขวิ่งซะก่อนพี่น้อง FC โอ้เข้ามาตลอดตัวนี้ของพ่อแต้ม
มา เอาตลอด มาเมื่อนี้สิเอาสรุปเนาะสรุปเลย
ครับเอาสรุปเลยพ่อแต้มเอาเขียนๆให้พี่น้อง
เนาะ
FC เฮาโลด
เดี๋ยว 6บนเนี่ย6กับ7 เอาจับเนาะ
ครับ ครับ
นี่ก็7 ส้น7
เอารอเบิ่งพ่อแต้มจับคู่ให้เด้อพี่น้อง FC เอารอชมไปนำกันครับพี่น้อง FC ครับ
งวดที่ผ่านมา คันจับคู่กันก็สิเข้า9 7แม่นบ่ครับ แต่ว่างวดนี้มันบังเอิญมันส้นกัน
3 4 6
3 4 6อันนี้ก็3 4 6 นะครับ
3 4 6 ส้นกันสองสูตร
สองสูตร มันจะมีแปลกหมู่อยู่คือสูตรหนึ่งบัดนี้ ครับงวดที่ผ่านมาตัวนี้มันได้6กับ9แม่นบ่ครับ มันส้น9ก็ไปออก9 7ครับงวดนี้มันได้6กับ9วันนี้พ่อแต้มจะเอา9มาจับ นะครับบนคือเลขบน นะครับเนาะ
ฟันบนเลยพ่อแต้มครับ
ฟันบนครับล่างเป็นล่างบนเป็นบน เอาสั้นเนาะ ครับบนวิ่ง6กับ9เห็นที่9นะครับเนาะ6พอเตรียมสิบจับได้พี่น้องได้พอเตรียมจับเอาตะเก่า ครับ ครับจะได้2หาง เตรียมจับตัวนี้นะครับบ่เอาลายหาง
โอ้สองหางสิพ่อแต้ม
สองหาง
เอาถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง FC
โค้งสุดท้ายแล้ว
เป็นแขนแล้ว93กับ94
บานนี้ตัวที่ระวังนะครับ งวดนี้นะครับพ่อแต้มสิให้ไปเรียกเป่า 33 44 66นะครับ
มื้อนี้อาจเป็นเลขพ.ศ.เนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นครับเพราะว่าเมื่อกี้สูตรมันซ้นกัน
ส่วนมากรัฐบาลไทย
ครับ
สิมาออกก่อน นะครับเลขพ.ศ.
บัดนี้ล่างครับ
ล่างวิ่ง7กับ8เขียนให้กันบ่พ่อแต้ม
เขียนคือกันละ
เอาพี่น้อง FC เฮา ตัวเลขบ่คือสำนักใดเด้อครับเด้อ9394นะครับ สามารถ
7นี่
70กับ72ครับพี่น้อง
ครับ
FC
ตัวร่องนะครับเด้อร่องคือ8
70กับ72
82นี่บ่ได้พี่น้อง
80
คันได้คือ80กับ81
ตัวรองนะครับพี่น้อง FC ตัวรอง80กับ81นะถือว่าเขียนแล้วบัดนี้
นะครับ
เขียนคักเขียนแน่แล้ว
เตรียมมายืนยันคือเก่าแล้วครับเด้อเกียรติคือเก่าล่าง หรือสิไปบนนะพี่น้อง ครับ70กับ72 เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้93กับ94นี่กะสูสีกัน นะครับ เน้นให้บ่พี่น้องเลขสองหางหนึ่ง
ถือว่าแขนแล้วล่ะพ่อแต้ม
เนาะสองหางหนึ่งเนาะ
ครับ คันเฮาเน้นพี่น้อง FC สิทิ่มตัว
ก็ แม่น
ร่องนะครับตัวเบาไว้
ครับเพราะว่าเลขบ่หลายหางเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวกันก็โอ้บนตัวกันเด้อพี่น้องเด้อตัวระวังนะครับ33 44 66 นะครับ
ครับถ้ามาเบิ่นมันบ่พ่อแต้ม
แม่น คันเบิ้ลนี่คือเป็น66นี่เปอร์เซ็นต์สูงกว่าหมู่
โอ้เลขพศเด้อพี่น้อง FC เด้อครับหาหยิบจับได้บ่อั้นดอกเล
แม่น
ขง่ายๆครับเลขเบิ้ลนี่
ถ้าเบิ้ลก็คือ66นะครับ
เอาถ้ามาเบิ้ล
เอาพี่น้อง ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกกราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ
ครับพี่น้องก็แคปหน้าจอไปพร้อมเลยครับเพราะว่าระบายสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับรัฐบาลไทยพ่อแต้มนะครับ เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้อง FC บนวิ่ง6กับ9ครับ เด่นเก้าเด้อพี่น้อง FC นะครับ ครับชุดจับคู่นะครับเป็น ลักเก่านะครับ9 3 4นะครับจับคู่ให้พี่น้องเข้า2คู่ นะครับเน้นๆพร้อมนะครับ93กับ94นะครับพี่น้อง FC นี่แหละมองมันสิมาพี่น้องมันบ่ส้นเลขดัง เลขดังก็มีโอกาสเข้านะครับถ้าหลุดก็หลุดมาเข้าของพ่อแต้มระวังให้ดีนะครับ93 94ตามที่เซียนนาดีได้นั่งเบิ่งพ่อแต้มวิเคราะห์ เป็นตามาครับพี่น้อง FC เลขวิ่งของพ่อแต้มนะครับ ครับ ส่วนกันเป๋านะครับก็มี33 44 66นะครับเด่น66นะครับพี่น้อง FC ครับล่างนะครับวิ่ง7กับ8ครับพี่น้อง FC เด่น7นะครับ พ่อแต้มฟันให้2หางนะครับ70 72นะครับ ตัวร่องนะครับก็อย่าถิ่มอย่าปา80 81ครับพี่น้อง FC เอาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงโชควาสนาเนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับผม
ครับผู้ใดบางท่านเขามาแล้วบ่ซื้อบ่ลงทุนก็ถือว่าพลาดโอกาสนะครับพี่น้อง FC ครับบางที่นะครับตัวเลขมันก็ ขึ้นอยู่กับโชควาสนาล่ะพี่น้อง FC มักบ่คือกันก็มีลางคนนะครับ เอาก็ผู้ใดมีโชคมีหมานก็ขอให้ปังๆนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับให้มีเงินใส่ปีใหม่ กินปีใหม่ได้ทำบุญปีใหม่ครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮานะครับ สุขผู้สุขคน ถูกหวยรวยเงินกันไปสู่ทุกคนนะครับ ได้เงินไปเที่ยวปีใหม่ได้อพอแต้มเด้อพี่น้อง FC เฮาโชคมันมันครับ
ครับผมเอา ครับโชคๆกันมันกันนะครับเด้อใส่ปีใหม่นะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ